อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ This is Tukta Channel ทุกคนคะวันนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่รอคอยมาเหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> รอคอยมานานนะคะ ก็ตอนนี้นะคะอัลบั้มของ ก็อต เซเว่น ก็ได้มาถึงตุ๊กตาแล้วนะ น้องมาถึงวันนี้เลยก็เลยแบบเฮ้ยทำคลิปแกะวันนี้เลยเพราะว่าอยากจะดูว่าแบบจะได้ปกใครจะได้การ์ดใคร ซึ่งเป็น เป็นคลิปที่แบบรอมาเกือบจะแบบเกือบจะสองปีอะทุกคน เป็น เป็น เอ่อ อัลบั้มที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้แกะอัลบั้ม ก็อต เซเว่น แบบรวมกันเจ็ดคนแบบ comeback เร็วขนาดนี้ ก็เลยเป็นคลิปที่ตื่นเต้นมากๆนะคะทุกคน ก็หลายๆคนอาจจะแบบได้อัลบั้มกันแล้ว หรือว่าแบบบางคนก็อาจจะยังไม่ได้เนาะ วันนี้ก็มาแกะไปพร้อมกับตุ๊กตาด้วยกันนะคะ เอ่อ รอบนี้นะคะ ตุ๊กตาก็สั่งมาก่อนแค่สองอัลบั้มเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพอแบบรู้ว่าได้ปกใคร แล้วก็อีกห้าอัลบั้มจะไปซื้อตามมาเก็บทีหลังให้มันครบ เพราะว่าตอนที่สั่งตอนนั้นอะเราแบบว่างบไม่พอที่จะสั่งแบบว่าเจ็ดบั้มนะทุกคน เราก็เลยแบบเอ้ยสั่งมาแกะขำๆกับทุกคนก่อนสักสองบั้ม แล้วเดี๋ยวค่อยตามเก็บทีหลัง เอ่อ มาลุ้นขำๆ อีกห้าบั้มก็จะได้ไม่ต้องลุ้น เอาแบบ <laughs> ซื้อมาเก็บเลย เป็นบั้มที่แบบควรค่าแก่การมี เพราะเขาแบบว่าทำอัลบั้มนี้ขึ้นมาเพื่อพวกเรานะทุกคน แล้วคือ ไม่ได้แกะบั้มมาแบบ ไม่ได้แกะบั้มมานานแล้วอะ อันนี้คือตื่นเต้นเพราะอะไรคะทุกคน เพราะว่าบั้มรอบนี้ไม่ใช่ฝีมืออีทีมสองแล้ว <laughs> ก็เลยตื่นเต้น โอเค มาแล้วทุกคนเดี๋ยวขอ โอเค ก็รอบนี้นะคะ ตุ๊กตาสั่งกับ K-Town เนาะ ซึ่งสั่งกับ K-Town ก็จะได้การ์ดพิเศษนะคะ เอ่อ บั้มละหนึ่งชุดเนาะ ก็คือถ้าใครแบบได้ดูคลิปตุ๊กตา คลิปแกะบั้มมาตลอด ทุกคนก็จะรู้ว่ายองแจรักตุ๊กตามาก และครั้งนี้ก็ อ้า และครั้งนี้ก็เช่นกัน คือยองแจรักตุ๊กตาเหมือนเดิม เป็นการ์ดโพลารอยด์นะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ มีลายเซ็นด้วย ยองแจ ยองแจรักตุ๊กตา แล้วทุกคน <laughs> ทุกคน เฮ้ยวันนี้ดวงมาว่ะ อีกอันหนึ่งได้น้องขยอง ไม่คิดไม่ฝันว่าแบบ เมนจะรักอะปกติเมนไม่รัก มาแล้วค่ะทุกคนน้องขยอมน้องขยอม มาเรามาเริ่มกันที่ อัลบั้มแรกเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง เพราะว่าอยากเห็นแล้ว ก็นะคะแพ็กเกจก็คือ สีเขียวนะคะ สีเขียวเหนียวซับ ก็จะเป็นเอ่อเลขเจ็ดเนาะ เป็นชื่อพี่มาร์ค เจบี แจ็คสัน จินยอง ยองแจ แบมแบม ยุกยอมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อชื่อเพลงในอัลบั้มนี้นะคะ ทุกคน เป็นเลขเจ็ด แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น ก็อตเซเว่น นะคะ มันเห็นไหม อืม ข้างหน้าก็ ก็อตเซเว่น นะคะ เออ ข้างๆก็ไม่มีอะไร เป็นแบบอัลบั้มที่เป็นอัลบั้ม จริงๆ ที่ไม่ใช่นิตยสารแถมซีดีนะคะ โอ้ทุกคน จะได้ใคร ขอเรียกไหม ไม่มียัน ไม่มี ไม่ได้หยิบการ์ดมาด้วย อ่ะ ขอ พี่จะบอม น้องขยอม ใครก็ได้ ใครก็ได้จังหวะนี้ ได้พี่มาร์ค เฮ้ย ปกติอะพี่มาร์คไม่ค่อยมาหานะ เฮ้ย รอบนี้มา ได้พี่มาร์คปกแรก เรามาลุ้นกันว่าการ์ดเราจะได้ใคร โอ้ยพี่มาร์ครูปนี้หล่อมากอะ โอเค เรามาดูข้างในกัน ก็จะมี เอ่อ เล่มนี้นะคะ ถ้าเกิดปกเป็นพี่มาร์คก็จะได้เป็นพี่มาร์คเนาะ นี่ หล่อมาก เดี๋ยวขอดูข้างในก่อน โอ้มือสั่น ก็จะเป็นพี่มาร์คนะคะ พี่มาร์ค มือสั่นจริงทุกคน พี่มาร์ค เอ่อ เดี๋ยวนะ มันจะมีข้างหลัง ทุกคน มันมีแบบว่าภาษาไทยแบบทุกอันเลยอะ เป็นแบบ เป็นครั้งแรกไหมที่อัลบั้มของ ก็อตเซเว่น จะมีแบบ ภาษาไทยอยู่ในนี้ด้วยอะ คือเมื่อก่อนได้มาก็ไม่ ไม่เคยจะเปิดอ่าน เพราะว่าอ่านไม่ออก แต่รอบนี้นะคะ มีภาษาไทย นี่คือแบบประทับใจการที่แบบ เขายังนึก เขาแบบนึกถึง นึกถึงอากาเซ่ชาวไทยอะ รู้สึกแบบประทับใจมาก อันนี้นะคะ เอ่อ เอ่อ คำขอบคุณท้ายเล่ม สวัสดีพวกเรา ก็อตเซเว่น ครับ สวัสดีครับทุกคน นี่มันก็ผ่านมานานแล้วเนอะ ผมมาร์คจาก ก็อตเซเว่น เองครับ นี่ข้อความจากพี่มาร์คนะทุกคน ผมคิดถึงอากาเซ่มากๆเลยครับ พอพวกเราทั้งเจ็ดคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เพื่อร่วมฝึกซ้อมกันอีกครั้ง พวกเราก็นึกถึงวันเก่าๆขึ้นมาเลยครับ ผมคิดถึงการแสดงต่อหน้าทุกคนมากๆ จริงๆ หนูก็คิดถึง พวกเราคุยกันเรื่องการกลับมารวมตัวกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ พวกเราอยากทำอัลบั้มนี้ออกมาให้เร็วที่สุดเพื่อจะเพื่อ นะ เพื่อที่จะมอบให้เป็นของขวัญสำหรับนกน้อยของพวกเราครับ มันใช้เวลาสักหน่อย แต่พวกคุณโอเคกันใช่ไหมครับ โอเคค่ะ โอเคมาก ผมรู้ว่าคุณอาจจะกังวล เราจึงอยากจะ comeback ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่การจัดตารางงานให้ตรงกันมันยากมากเลยครับ หนูเข้าใจค่ะ แต่พวกเราก็จะพยายามรักษาสัญญาอย่างเต็มที่เลยครับ จริงๆนะครับ ยังไงก็เซเว่นก็คือพวกเราทั้งเจ็ดคนเสมอ พวกเราจะไม่ไปไหนทั้งนั้น อาจจะมีบางครั้งที่เราดูแยกย้ายกันไป แต่พวกเราอาจจะกลับมาอีกครั้งตอนไหนก็ได้ โปรดมอบความรักให้พวกเราต่อไปจนสุดทางเลยนะครับ และรักอัลบั้ม ก็อตเซเว่น ของพวกเราด้วยนะครับ อากาเซ่รักนะครับ โห ประทับใจอ่ะ นี่แบบอยากอ่านให้ครบของทั้งเจ็ดคนอ่ะ พี่มาร์ครูปนี้ดีมาก ดีจริงๆ โอเค โอเค เดี๋ยวไปอันอื่น เอ่อ อันนี้ก็จะเป็น standee นะคะ standee พี่มาร์ค อันนี้รู้สึกว่าแบบมันเป็นรอบ pre ไหม ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ใช่รอบ pre ก็จะไม่ได้ใช่ไหมทุกคน ถ้าใช่ไหมทุกคน ถ้าตุ๊กตาจำผิดไหม แบบไอ้ของไอ้ของแถมพวกนี้มันคือ ได้เฉพาะรอบ pre หรือเปล่า หรือว่าเราสั่งรอบไหนก็ได้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้พิมพ์บอกหน่อย นี่ก็เป็นพี่มาร์คนะคะ แล้วก็ถึงเวลาแล้วค่ะทุกคนที่เราลอยคอ ว้ายทุกคน อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวนะทำให้มันไม่โฟกัสอะ มันไม่โฟกัสอะพี่ ทุกคนเห็นไหม ทุกคน เราต้องหลบปะ พี่มาร์ครูปนี้ดีมาก feel like แบบ feel like daddy อะทุกคนใส่แว่นอะ ทรงพระเจริญค่ะ อีกคนอีกคน พี่จินยอง พี่จินยองครั้งนี้หล่อมากแบบที่สุด ดูสิ เออ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เหมือนกับการ์ดที่แล้ว โอ๊ย เรามาดูโพลารอยด์เราจะได้ใครทุกคน ใครนี่ พี่จินยอง พี่จินยอง เฮ้ย เนี่ย คนที่แบบรักตุ๊กตานะ ก็จะมีแบบว่าพี่จินยองแล้วก็ยองแจ พี่จินยองมาสองแล้ว เหมือนเป็น feel แบบโพลารอยด์มินิโพลารอยด์ป่ะ นี่ หล่อมาก มีลายเซ็น แล้วก็ข้างหลัง หมดยังของแถม ยังไม่หมด ยังไม่หมดแค่นี้ อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์ไหม มีโปสเตอร์ โอ้ โปสเตอร์เดี่ยวนะคะ เป็นโปสเตอร์เดี่ยวพี่มาร์ค หล่อมากคุณพี่ แบบ นี่แล้วก็ข้างหลังนะคะ เขาบอกว่าข้างหลังมัน เอ่อ เอามาต่อกันเป็นโลโก้ ก็อตเซเว่น ได้นะคะทุกคน กระดาษโปสดีมากอะ เป็นมันมัน แล้วก็มีโปสเตอร์อีกอันหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นโปส อ้าวไม่ใช่เหรอ หรือใช่ อ๋อ นี่น่าจะเป็นโปสเตอร์รวมไหม ใช่ หล่อมากอะ ผู้ชายเราคือแบบที่สุด ดูดิทุกคน ดูดิ หล่อมาก ข้างหลังก็จะเป็นแบบ เอ่อ เครดิตต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือแผ่น ซีดี ในอัลบั้มนะคะทุกคน เออ เขาบอกมันมีการ์ดพิเศษด้วยเหรอ เราไม่เห็นจะได้เลยอะ นี่นะคะ เป็นปกพี่มาร์คนะคะ ตัว เอ่อ photobook เนาะ หล่อ รูปข้างในก็จะเป็น อุ้ย รูปข้างในก็จะมีรูปรวมอยู่ทุกคน ดูไปทีละคนเลยนะทุกคน อ้าว ว้าว ว้าว เกินไปอ่ะ มันเกินไปปะ เกินไปอ่ะ ทุกคน มันเกินไปจริงๆอ่ะ เขาหล่อ เขาหล่อมากอ่ะ แบบรูปนี้หน้าพี่มาร์คชัดมาก อีพออีเม เฮ้ย ตาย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  ขอจะอยู่จังได แล้วคนต่อไป คนต่อไปทุกคน คุณชเว หล่อบ่ไหว มึงดู ทุกคน อะไรกันครับเนี่ยผู้ชายเรามันเกินไปบอ รูปพี่แจ็คดีมากอะทุกคนรูปพี่แจ็คแบบ ทุกคน เกินไปไหม เกินไปไหมเสื้อเสื้อขนาดนั้นนะเกินไปไหมแบบโอ้โห โอ้โห นี่แบบพระเจ้าอ่ะพระเจ้าจริงอ่ะพี่แจ็คอ่ะเกินไปอ่ะโอ้ ทุกคนโอ้โห รอโพดรอพ่อบอกโมโลตัดอีหลี ทุกคน ขนาดนี้เลยอ่ะแบบ พี่จินยองคือแบบ ฆ่าหนูเลยเอาดูไปทอด เกินไป ดูทุกคนหวังแกพักแกทุกคนดูดิดูดิดูดิ top form เวอร์ ผมพี่แจ็คผมสีนี้คือหล่อมาก เรามาดูคนต่อไป หล่อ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 ข้อมือสั่นน้องแบมทุกคนน้องแบมคำนี้โตมาก น้องโตมาก หล่อโคตรดูดิแฟนเด็กเวอร์ แฟนเด็กไม่ไหว เรามาดูคนสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ น้องขยองดีมาก หล่อมาก หล่อมากแบบด้านข้างคือ มักใน on top เวอร์ทุกคนทุกคนดูดิ เนี่ยหล่อมากเลยอะ หล่อกันขนาดนี้ได้ยังไงอะทุกคน รูปนี้พี่จอมดีมาก ทุกคนทุกคนต้องซื้อมาดูทุกคนจริง ทุกคนมันดีมันดีมากมันดีมากโอ้ยทุกรูปเลย ตายตายโอ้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 ยหล่อ โอ้ ทุกคนควรมี ควรมีทุกคน โอเค มันจะไม่จบสักที เดี๋ยวเราไปบั้มต่อไปกันอ๋อบั้มดีมากก็คือแกะแค่สองอัลบั้มแต่คลิปยาวเหมือนแบบแกะเป็นสิบเพราะอะไรเพราะมัววีดค่ะ คนดูคือแบบรำคาญแล้วเมื่อไหร่มึงจะแกะบั้มที่สองสักที ขอโทษนะคะทุกคน โอเคบั้มที่สองมาแล้ว เมนรักหนูไหม ถ้าเราได้ซ้ำเราทำยังไงทุกคนเราจะได้ซ้ำไหม อุ้ย อุ้ย จะร้องไห้ น้องขยอมรักพี่ น้องขยอม น้องขยอมต้องมาไทยแล้วแหละ อุ้ยไม่เคยแบบ ไม่เคยแกะบั้มแล้วแบบเมนรักขนาดนี้มาก่อน แต่พี่แจบอมอะไม่เคยรักเลย พี่แจบอมไม่รักหนูเลยอะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูจะไปตามซื้อพี่มาให้ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู อุ๊ย อุ๊ย การมันหงายแล้วว่ะ ไม่ได้ลุ้นแล้วว่ะ ทุกคน พี่มาร์ครักมากอ่ะ อันนี้เป็น เอ่อ เวอร์ที่ ไม่ใส่แว่นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อ้าวแล้วก็น้องขยอมนะคะ โอ๊ย มีความสุขว่ะ น้องขยอมน่ารักมากเลยอ่ะ อ้าว แล้วก็ บอกแล้วว่ายองแจรักฉัน บอกแล้วว่ายองแจรักฉัน ยองแจนะคะทุกคน คนละรอย โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เป็นน้องขยอม น่ารักว่ะ โอเค อันนี้เป็น เล่มนี้นะคะทุกคน thank you thank you thank you teacher อ่ะไม่ใช่ หล่อมาก หล่อขนาดนี้ได้ยังไงกัน เป็นแบบเนื้อเพลงนะ มีภาษาไทยด้วยแหละ โอเค เดี๋ยวจะมาอ่าน อันนี้สั้น สั้นๆ ท้ายเล่ม ถึงอากาเซ่และ member ก็อตเซเว่นที่รักของพวกเรา ผมรู้สึกขอบคุณและขอบคุณอีกครั้งที่พวกเรายังอยู่ตรงนี้ด้วยกัน และถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปไวขึ้น มันดูเหมือนว่าความรู้สึกของเราที่มีต่อกัน มันไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราเชื่อมั่นในกันและกันได้จริงๆ และนั่นทำให้ผมคิดว่าอากาเซ่ของพวกเราและก็อตเซเว่นยอดเยี่ยมและงดงามมากจริงๆ เลยครับ ผมรักอากาเซ่และก็อตเซเว่นทุกคนที่ทำให้ความฝันของผมเป็นจริง ขอบคุณจากใจจริงนะครับ เป็น เอ่อ คำ เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นประโยคสั้นๆ แต่ว่า น่ารักทุกคน น้องอ่ะ ขอบคุณอากาเซ่ตลอด ตั้งแต่รู้จักน้องคือแบบน้องขอบคุณเก่งมาก เป็นคนที่แบบ เหมือนเหมือน feel แบบ เป็นแฟนคลับอากาเซ่แบบเบอร์หนึ่งเลยอะ รักเขาว่ะ แต่ก็คือจริงๆเหมือนที่น้องบอกนะคือ ก็อต เซเว่น แบบ ความสัมพันธ์ของ ก็อต เซเว่น มันมันแบบที่สุดแล้วอะ คือ มันไม่ได้ทำได้ง่ายๆอะในการแบบกลับมา comeback ออกอัลบั้มด้วยกันหลังจากที่ย้ายแยกย้ายกันไปอยู่แบบคนละค่ายเจ็ดค่ายอะทุกคนแล้วก็แบบมีอยู่แบบ มี member ที่ไม่ได้อยู่ในเกาหลีด้วยอะแบบเขากับ อย่างพี่มาร์กเนี้ย คืออยู่อีกประเทศหนึ่งอะคือแบบ เออ เก่งอะ ก็อต เซเว่น เก่งอะ ภูมิใจว่ะ อันนี้ก็คือเป็นโปสเตอร์เดี่ยวเนาะขยอมนะ หล่อมากดูดิโอ้ย พี่รักหนู หล่อ อีกอันก็น่าจะเป็นเอ่อ โปสเตอร์รวมนะ แต่มันเป็นรูปซ้ำกันอะ ไม่ได้แบบรูปที่แบบ ที่ น้องแบมใส่เสื้อกล้ามเลยเหรอ ภูมิใจเนาะทุกคน ก็ซีดีก็เหมือนกับอันแรกนะคะ รู้สึกแบบ ภูมิใจที่ตัวเองมาเป็นอากาเซ่แบบได้เป็นแฟนคลับของ ก็อต เซเว่น อะ คือ ไม่เคยผิดหวังสักครั้งเดียว ที่แบบมาติ่งเขาอะ เขาทำให้รู้ว่าเขารักเรามากอะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการแกะอัลบั้มทั้งสองอัลบั้มนะคะทุกคน ก็ยังดีที่แบบยังมีเมนคนหนึ่งที่รักถึงอีกคนหนึ่งจะแบบ ไม่รักเราก็เถอะ <laughs> แต่อย่างที่ลูกตาบอกทุกคนอัลบั้มมันแบบควรค่าแก่การเก็บจริงๆมันเป็นอัลบั้มที่เขาสร้างมาเพื่อเรามัน เป็นอัลบั้มที่แบบเต็มไปด้วยความรักความไว้ใจเอ่อ เป็นอัลบั้ม ที่ เอ่อเป็นคำสัญญา ที่ผู้ชายทำตามสัญญาที่ไว้ให้ไว้กับพวกเรา <sighs> แฮปปี้ว่ะ เป็นการแกะอัลบั้มที่แบบมีความสุขมากๆรูปก็ดีผู้ชายก็หล่อ อัลบั้มก็เลิศเพลงก็เพราะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะขอบคุณอากาเซ่ทุกคนที่แบบยังอยู่ด้วยกันแบบอยู่รอ พวกเขาทั้งเจ็ดคนกลับมา จนถึงแบบทุกวันนี้ ทุกคนแบบสุดยอดมาก ไม่ว่าจะแบบคนที่ซื้ออัลบั้มหรือว่าแบบ คนที่ไปคอนหรือไม่ได้ไปหรือแค่แบบ stream YouTube ทุกคนก็คือแฟนคลับเหมือนกันทุกคนรักเขาเท่ากันนะคะไม่มีใครแบบว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ซื้ออัลบั้มฉันแบบรักเขาน้อยกว่าคนที่ซื้อแน่ๆไม่ใช่นะคะทุกคนทุกคน สามารถแบบรักเขาได้เท่าที่แบบ ทุกคนจะรัก support เขาได้ที่ทุกคนจะสามารถทำได้ ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ อยู่แบบอยู่รอพวกเขากลับมารวมตัวกันอีก แล้วก็กลับมาหาพวกเราที่ราชมัง <laughs> ราชมังก็คือ ยังรอเสมอ ก็ขอบคุณ GOT เซเว่น ด้วยที่แบบทำตามสัญญาที่ให้ไว้ทุกอย่างเลย แบบไม่เคยผิดคำพูด เอ่อ พูดอะไรก็คือทำให้เราแบบนั้น แล้วก็ขอบคุณที่แบบ ที่เป็น GOT เซเว่น ที่แบบเราภูมิใจเสมอ ขอบคุณทั้งเจ็ดคนที่ เอ่อ รักกันแล้วก็รักเรา โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ คลิปอาจจะยาวไปนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน พูดอะไรตรงไหนผิดไปก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างคลิปนี้ได้เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน ก็เอ่อมาพูดคุยกันเนาะว่าแบบทุกคนรู้สึกยังไงในการ comeback ครั้งนี้ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ไปละฮะ บ๊ายบาย